สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสด,ดีเอฟซีวัสุขสุขคนเลยเนาะมุนีกับอยู่กับสา,าวห้อยคือเกาทรงสรา,าวเล่าวันหน้ามนุนีสิพาพี่น้องหรือว่าทุกคนมาเบิ้งกะเนาะหรือว่ามาอัปเดตกะทีเสาวพ้อยมาวานบ้างกับสาวมินเนาะมาวานพุ้ยโป้ทักกวกะบปพอกะเนาะ จักมันสิเป็นยังไดสีงามหูื่บงงามไปเบิ่งกันเลยนะพี่น้องเนาะนี่เนาะพี่น้องกาทีเสาวพลอยประบาันกับสาวมินจักงามจักขี่ได้บานฟุ้ยโฟทัวนะ์แต่บ,บ้าบนเคี้ยวบนโมเคี้ยวนะ เป็นน้ำกองหรือเป็นน้ำมันมีบนลเคียวเนยบอลโบเคียวบอลได้ฟุยโบถือมันกนะกเจโบเคียวเนาะตัวนี้ให้ที่บ้านโมมีน้ำเนาะตัวบ้านตัวนี้ มาเบิง่งไหที่ซองเนาะนี่เนาะพี่น้องตัวนี้ไหที่ซอง,งนั่นว่างนะัออ่นพุยมันโมทัวมันเป็นสีแดงๆนะนี่คือบนนี้นะพุยมันกับโมทัวเนาะพี่น้อง ยางมาเบิงคางนี้เนาะพี่เนาะก็คือเกาบนเขียวบนบมเคียวไม่เท่ากับลาน นนีน่ะให้ดุมมาเบิ่งเจตัวนี้โมงามเลยเนาะกะบา้บานฟุ้ยโมทัวเนาะพี่น้องแถวแค้มนันเนาะพี่น้องมันกจ็จะเขียวในแถวแค้ม นะความงามก็อยู่ในนี้หรอเพราะว่ากะครั้งแรกที่ในมาวานฟุ้ยน่ะเจะน่ะเอง เดี <Pil> ๋ยวแกไม่ที่ของขาสวนเนียน้องอยากไรตู้เย็นไม่ว่ไจเป็นเสงลำบกหรือเป็นแบบเชียงเครดจีบอดนั่ไปไกลดีพี่จะของจานเนี่ยอ้องอ๋อนี่นี่พกเขาส่พกได้กินนักบอลไปไปหากบ พี่น้องมันกับตัวได้ฟดูมันพอเนาะให้ตัวเทองเังี่ยะเขียวนี่ยน้งพี่น้อง Ban phụ bọtu ana vô kiao bọn bọt kiao nha kiao nha nó nha bon, cứ nha kiao bon, nha bo kiao nha kiao chắc kiao nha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  kiao นี่คือตัวนี้เนาะพี่น้องปุ๋ยหนูบ่พอตัวนี้ข้างในที่ปุ๋ยพอนะ <tiny> no ว่งให้ดูมนะพี่น้องตัวนี้แห้งนัยแจนันแห้งนัยพี่น้องฟุ้ยบอกฟอยก็ถือพ้อดีเนาะอันตรายด้วยคนบานฟุ้ยพี่น้องนี toàn đẹp ngày thường thương bàn phiếu mina ăn open tao rồi lúc lại yêu vậy nèm phiếu ăn phiếu ăn phiếu ăn phiếu nó ăn phiếu ăn มันเกียวพอว่ะปุยพอเห็นพ่อพี่น้องบนเกียวบนบกเกียว,ยวตัวนี้ปุยเกือบบรลไซค่งครั้งตัวนี้น่ย ใ่เบิ่งกี้น้องฉันคิดว่าโอเมนกานุยจีมันฟอลแถวเขมมัน คือกันจนเบิดนะกะสองหันจากซีโหน้าถือว่าเีาีน้องบ่ะ,ะกาว่างาม,ยมาหยาดโมโฟนานะเห็นว่าพีน้องตัวมันแดงแรง วุ้ยวะทึกยู่นั่นเด็กกระทงเต่งบันนั้นแห้งในพี่น้องโอ้ยบ่มีเลยเพราะว่าขังแดกเนาะมาบ้านพุยนี่เพิ่นใส่ โบมีครั้งต่อไปเด้ตาถึงเขียวนี่ตาถึอ ก็บ่งไก่ๆเนาะแต่ทางถือเขียวเติมคือแต่ทางดุมปุ้ยโบถือด้วยเคนปุ้ยโบถือมันก็ะจิงงามประมาณนี้เนาะอันนี้มีบอลถือบอลโบถือยู่ปุ้ยกัน ทางแดดของการบบานฟูยกับฟังสัตว์จริงซีโม่ในบ้านจักเถื่อยอะไรนะเมยใส่มาบานฟูยซัมโม่ในบ้านพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิด้จบลงไปนะพี่น้องหากทุกคนกไดไลค์กแดแชร์นะกันกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสร้างคลิปต่อไปเนาะพบก,กันในคลิปหน้าบ๊ายบาย